สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้มาชมวิวสวยๆที่ซิดนีย์ มุมนี้จะมองเห็นสะพานฮาร์เบอร์ ที่เป็นสัญลักษณ์ของออสเตรเลียนะคะเพื่อนๆค่ะ ออสเตรเลียจะมีพื้นที่มีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่รอบๆบริเวณนี้เลยนะคะ การไปเที่ยวชมแต่ละที่ก็จะนั่งเรือเฟอร์รี่ ออกไปเที่ยวชมตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มาทุกครั้งก็จะรู้สึกตื่นเต้นประทับใจทุกครั้ง ทุกครั้งจริงๆนะคะเพื่อนๆคะมาเป็นสิบสิบรอบแล้วนะคะ มาแต่ละครั้งก็จะไปเที่ยวต่างสถานที่กัน มุมนี้จะพากันมานั่งมานั่งกินข้าวที่คลับ คลับที่นี่ก็จะเป็นมีตู้แมชชีน ที่เล่นที่กดเงินที่อะไร เหมือนเล่นพนันพนันฟรี <laughs> อธิบายไม่ถูก แล้วก็เป็นโซนร้านอาหาร เป็นโซนอาหาร เป็นโซนเครื่องดื่ม ภาพก็จะไปเร็ว ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นนั่งรถไฟกลับ ใช้เวลาเดินทางจากที่พักมาถึงซิดนีย์ใช้เวลานั่งรถไฟก็ไม่ถึงสองชั่วโมง แต่ถ้าขับรถเองก็ประมาณชั่วโมงเศษๆ สองข้างทางก็จะฝั่งหนึ่งก็จะเป็นภูเขา ต้นไม้ก็จะขึ้นแบบตามธรรมชาติตามธรรมชาติมากมากๆเลยนะคะ บ้านเรือนผู้คนก็จะอยู่ตามใต้ต้นไม้ อธิบายไม่ถูก คือแยกไม่ออก พูดเกือบทุกคลิปว่ามหาสมุทรแปซิฟิกภูเขากับบ้านเรือนผู้คน อยู่แบบธรรมชาติมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ สอง สองข้างทางรถไฟฝั่งหนึ่งก็จะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิก อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นภูเขาที่มีต้นไม้เขียวชอุ่ม สวยงามประทับใจมากค่ะ ค่า ค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็ไม่สูงนะคะ เพื่อนๆค่ะ นั่งรถไฟน่าจะไม่ถึงสิบเหรียญด้วยซ้ำ จำไม่ได้นะคะ ต้องขอโทษด้วย สะดวกมากการขนส่งของที่นี่นะคะ ที่จริงไม่ไม่ได้นั่งมุมหน้าต่าง ฝั่งนี้ก็ถ่ายอีกฝั่งหนึ่งก็ยัง ก็ยังเห็นเห็นชัดอยู่นะคะ ฝั่งที่เป็นมหาสมุทรแปซิฟิกมีวิวสวยๆเยอะนะคะแต่ว่าบางครั้งก็ถ่ายทำไม่ทันเวียนหัว <laughs> ก็รวบรวมภาพประทับใจเที่ยวซิดนีย์ เที่ยวทุกครั้งประทับใจทุกครั้งออสเตรเลียมีที่เที่ยวสวยงาม เยอะมากนะคะเพื่อนๆค่ะการเดินทางก็สะดวกจะขับรถเองหรือจะนั่งรถไฟ หรือจะนั่งรถบัส สะดวกมากๆค่ะการขนส่ง รถ ทั้งรถยนต์รถไฟ รถบัส รถไฟกับรถบัส น่าจะออกทุกสิบนาทีด้วยซ้ำนะคะ มหาสมุทรแปซิฟิก มองสุดลูกหูลูกตา แต่ละ มุมก็สวยงามจริงๆ ก็รวบรวมภาพความประทับใจเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ